สวัสดีค่ะ วันนี้น็อตมาตอบคอมเมนต์นะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นริดสีดวงทวารแล้วจะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้หรือไม่นะคะ วันนี้น็อตจะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนคนนี้นะคะ โรคริดสีดวงทวารเนี่ยมันเกิดจากที่เส้นเลือดบริเวณรอบทวารนะคะ มีโป่งพอง ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่แบบเร่งรีบเนาะ นั่งขับถ่ายอุจจาระเป็นเวลานาน มีอาการท้องผูกบ่อยหรือท้องเสียบ่อย มีการถ่ายอุจจาระมากกว่า สอง ครั้งต่อวันเนี่ยก็มีการเบ่ง ทำให้เส้นเลือดบริเวณรอบรูทวารเนี่ยโป่งพองได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรายกของหนักนะ ยกของหนักก็จะทำให้เป็นริดสีดวงทวารได้ แล้วก็ สำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่ามีโรคเรื้อรังบางอย่าง เช่นตับแข็งพวกนี้นะ ก็จะทำให้เป็นริดสีดวงทวารได้นะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์กับบุหรี่ก็มีผลทำให้เป็นริดสีดวงทวารได้เหมือนกัน และนอกจาก สาเหตุต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ การกินผักน้อยนะคะ มีพฤติกรรมที่เร่งรีบเนี่ย ก็จะทำให้เป็นริดสีดวงทวารได้เหมือนกัน ส่วนสาเหตุของมะเร็ง มะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะเกิดจากกรรมพันธุ์ได้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่หรือพฤติกรรมการกินเนี่ยก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้ ซึ่งอัตราการ เกิดโรคทั้งสองอย่างเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็พบว่า เกิดได้สูงมากเลยนะคะ ริดสีดวงในคนในประเทศไทยเนี่ยพบว่าเป็นริดสีดวงทวารเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนมะเร็งลำไส้เนี่ยก็พบ ได้ในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะมีกรรมพันธุ์เนาะ สูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์และบุหรี่เนี่ยก็มีผลทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้มากนะคะ หรือการกินอาหารพวกแปรรูปบ่อยๆนะคะ หรือว่าอาหารปิ้งย่างนะคะ แฮม เบคอน ฮอทดอก พวกนี้นะคะ อาหารไขมันสูงแล้วไปปิ้งย่างเนี่ยก็มีโอกาสเกิดมะเร็งลำไส้ได้สูง แต่ทีนี้อยากให้เพื่อนๆมาสังเกตอาการของทั้งสองโรคนี้นะคะ ว่ามันมีอาการที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อาการที่เหมือนกันก็คือมีอาการถ่ายเป็นเลือดเหมือนกันนะคะ ถ่ายเป็นเลือดเหมือนกัน แต่อยากให้สังเกตการถ่ายเป็นเลือดของริดสีดวงเนี่ยมันจะแตกต่างกับอาการถ่ายเป็นเลือดของมะเร็งลำไส้นะคะ ก็คือ ถ่ายเป็นเลือดของริดสีดวงเนี่ยเวลาที่ คนที่เป็นริดสีดวงถ่ายอุจจาระออกมานะคะ อุจจาระจะเป็นก้อนปกตินะ แล้วมีเลือด หยดสดๆนะคะ หยดตามมาหลังจากถ่ายอุจจาระแล้ว แต่ส่วนคนที่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย เลือดเนี่ยนะคะ จะออกมาพร้อมกับก้อนอุจจาระเลย และลักษณะก้อนของอุจจาระเนี่ยจะเป็นลักษณะก้อนเล็กนะคะ ก้อนเล็กแล้วก็ลีบเล็กนะคะ แต่ส่วนริดสีดวงเนี่ยจะเป็นก้อนลักษณะก้อนปกตินะคะ แล้วมีเลือดหยดตามเนาะ อันนี้อาการแสดงที่หนึ่งที่มีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ริดสีดวงเนี่ยมันจะมีสองชนิดนะ แบบภายในกับภายนอกถูกไหม ภายในเนี่ย เราจะไม่เห็นติ่งเนื้อออกมา ส่วนริดสีดวงแบบภายนอกเนี่ยมันจะมีติ่งเนื้อยื่นออกมาที่รูทวารหนักใช่ไหมคะ ส่วนมะเร็งลำไส้เนี่ยจะไม่มีติ่งเนื้อยื่นออกมา ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะสังเกตอาการแยกแยกแยกจากกันได้นะคะ ว่าริดสีดวงแล้วจะเป็นมะเร็งลำไส้ได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ ถ้าเราเป็นริดสีดวงอ่ะมันจะแบบกลายร่างไปเป็นมะเร็งได้หรือไม่ ซึ่งผลการศึกษาพบว่านะคะริดสีดวงเป็นมะเร็ง ลำไส้เนี่ยโอกาสที่มันจะกลายร่างเป็นมะเร็งเนี่ย ไม่มีไม่แทบจะไม่มีเลยนะคะ พบได้น้อย เพราะว่า ตัวมะเร็งลำไส้เนี่ยนะคะ เกิดจากเซลล์ผนังลำไส้ที่ผิดปกติเนาะ ส่วนริดสีดวงทวารเกิดจากหลอดเลือดที่มันโป่งพองนะคะ คนที่เป็นเส้นเลือดขอดที่ขาก็มีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารได้นะคะ แล้วก็นอกจากอาการที่บอกไปนะคะ อุจจาระ ที่ถ่ายเป็นเลือดแล้วนะคะ ก็ท้องเสียกับท้องผูกเนี่ยก็เป็นมีส่งผลให้เกิดอาการได้ทั้งสองโรคเลยนะคะ ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกเรื้อรังสลับกันไปมาก็เป็นได้ทั้งริดสีดวงทั้งมะเร็งลำไส้นะคะ แต่ ที่แตกต่างกันอาการแสดงที่แตกต่างกันอีกอาการหนึ่งก็คือ การถ่าย การน้ำหนักลดลงนะคะ น้ำหนักลดลงของริดสีดวงเนี่ยจะไม่มีอาการแสดงนี้ แต่สำหรับมะเร็งลำไส้เนี่ยน้ำหนักลดลงเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย เพราะว่า น้ำหนักลดลงที่ผิดปกติก็คือ สองถึงสาม สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนเนี่ยลดลงมากกว่า สิบ กิโลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมะเร็งนะคะ มะเร็งจะน้ำหนักลดลงอย่างไม่ทราบสาเหตุนะ ก็คือระบบการเผาผลาญเกิดกระบวนการอักเสบที่รุนแรงขึ้นในร่างกายมีเซลล์มะเร็งเนี่ยระบบการเผาผลาญก็จะ บกพร่องไปด้วยนะคะ ทำให้มีการสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อมากขึ้น น้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วมีอาการเบื่ออาหารนะ ไม่อยากกินอาหารเพราะฮอร์โมนที่ผิดปกติเนี่ย ก็ทำให้อยากอาหารน้อยลง เบื่ออาหารนะ ก็จะทำให้น้ำหนักลดลง ซึ่งริดสีดวงจะไม่มีอาการนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่มีอาการถ่ายเป็นเลือดนะ น็อตแนะนำนะว่าควรที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ผายลมบ่อยแล้วก็ท้องป่องนี่ใช่มะเร็งไหม คุณกฤษนะคะ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามมา อาการผายลมบ่อยท้องป่องใช่มะเร็งไหม ซึ่งไออาการเหล่านี้นะคะจะต้อง อาการมะเร็งอย่างที่บอกไปเนาะ มะเร็งลำไส้คือถ่ายเป็นเลือดหนึ่งถ่ายเป็นเลือดสองน้ำหนักลดลงเบื่ออาหารอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยนะคะหรือคำพบก้อนที่ท้องนะคะ ถ้าแค่สองอาการนี้ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยโรคมะเร็งได้นะเพื่อนๆต้องไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลซึ่งเราถ้าเราอายุอยู่ในช่วงของ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเนี่ยนะคะเราสามารถตรวจมะเร็งทุกชนิดในร่างกายได้นะคะปีละหนึ่งครั้งถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงที่สูงมากๆอย่างเช่นมีกรรมพันธุ์เป็นมะเร็งหรือเคยมีเนื้องอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจสองปี สองปีครั้งหรือหกเดือนครั้งได้นะคะสามารถที่จะไปเช็คที่สถานพยาบาลใกล้บ้านโดยใช้สิทธิ์ตามสิทธิบัตรของเราเลยไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมนะคะบัตรสามสิบบาทเบิกจ่ายตรงหรือจะชำระเงินเองก็ได้นะคะตรงนี้สามารถที่จะไปเช็ค มะเร็งได้ทุกระบบในร่างกายเลยนะ ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือชอบกินอาหารปิ้งย่างเป็นประจำพวกนี้นะคะ หรือมีอาการอย่างที่น็อตบอกนะถ่ายเป็นเลือดไปตรวจต้องใช้เงินไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่รุนแรงอาอาการแสดงที่มันรุนแรงนะคะ จะต้องจ่ายเงินเองนะคะ ตรงจุดนี้ก็โทรไปเช็คตามประกันสังคมตามสิทธิ์ของเราก็ได้ โทรเช็คโรงพยาบาลก่อนตรวจก็ได้ว่าแบบเออไปตรวจมะเร็งเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงแบบนี้แบบนี้จะอยากขอตรวจมะเร็งลำไส้อย่างนี้ใช่ไหมคะ มีอาการถ่ายเป็นเลือดอยากขอตรวจมะเร็งลำไส้ ถ้าเกิดเรามีอาการที่มันแบบเสี่ยงสูงอ่ะ ถ้าคุณหมอวินิจฉัยว่าเราอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยเขาจะตรวจ สโคปการส่องกล้องตรวจลำไส้หรือเจาะเลือดตรวจเซลล์มะเร็งเนี่ย อาจจะไม่เสียเงินนะคะในบางสิทธิบัตรแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่มีอาการที่น้ำหนักลดลงสิบกิโลอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องชำระเงินเองนะคะ อาจจะมีการจ่ายส่วนเกินในการตรวจวินิจฉัยบางอย่างนะคะการส่องกล้องพวกนี้นะคะอาจจะต้องชำระค่าตรวจเองเพื่อนๆก็สามารถที่จะสอบถามค่าตรวจที่โรงพยาบาลก่อนได้นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปตรวจเช็คดูแต่ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงเราคิดว่านะถ้าเราตรวจเจอในระยะแรกๆเนี่ยการรักษาเนี่ยมันจะได้ผลดีนะคะ มากกว่าที่เพื่อนๆบางคนนะถ่ายเป็นเลือดไประยะเวลานานๆคิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวงใช่ไหมแต่พอมาตรวจเช็คจริงๆแล้วอ่ะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วเป็นระยะท้ายแล้วซึ่งและถ้าเป็นระยะท้ายๆเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย การรักษามันจะไม่ได้ผลนะคะเพราะระยะท้ายๆของมะเร็งเนี่ยจะกระจายไปอวัยวะที่สำคัญอย่างเช่นไปที่ปอดอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะกระจายไปตามส่วนอื่นๆของร่างกายนะกระดูกสันหลังหรือ อวัยวะที่สำคัญพวกนี้นะคะมันก็จะอันตรายแต่ถ้าเราคอยสังเกตตัวเองอย่างสม่ำเสมออย่างที่น็อตบอกไปนะว่ามันมีอาการแสดงอาการนำอะไรอาการเตือนอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆคอยสังเกตตัวเองอยู่สม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะตรวจเจอในระยะแรกๆนะคะซึ่งมีเพื่อนๆ ในช่องของของน็อตเนี่ยนะคะก็ได้คอมเมนต์มาว่าได้ ได้ไปรักษาผ่าตัดลำไส้ในช่วงระยะแรกแล้วตอนนี้ผ่านมาสองปีแล้วอาการทุกอย่างก็ปกติเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเราคอยสังเกตอาการเตือนอยู่เสมอเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้วินิจฉัยโรคได้รวดเร็วแล้วก็ได้ไปรักษาได้ทันท่วงทีนะคะโอกาสกลับเป็นซ้ำก็จะน้อยถูกไหมโอกาสที่มันจะแพร่กระจายไปอวัยวะอื่นๆที่สำคัญเนี่ยมันก็จะน้อยดังนั้นถ้าเพื่อนๆกดติดตามช่องของน็อตไว้เนี่ยนะคะเราก็จะให้ ความรู้ที่เกี่ยวกับสัญญาณเตือนที่จะนำไปสู่โรคมะเร็งที่ขั้นรุนแรงได้นะคะถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงก็จะต้องเสียเงินแน่นอนนะคะ เพราะว่าการตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเช็คสุขภาพของเราโดยรวม เอ็กซเรย์ปอดใช่ไหมคะ ตรวจการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสนะคะ ตรงนี้มันก็จะเช็คเบื้องต้นได้เหมือนกันนะคะ เช็คเบื้องต้นว่าเอ่ออย่างสมมติมีการอักเสบขึ้นเนี่ย ตัว white blood cell ที่เราตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันก็จะขึ้นสูง มันก็จะบ่งบอกว่าเออเราน่าจะเป็นอะไรนะ สักอย่างหนึ่งแพทย์ก็จะอาจจะนัดมาวินิจฉัยเพิ่มเติม สมมุติว่าคนที่เป็นมะเร็งในอวัยวะอื่นๆเนี่ยนะคะ พอฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยก็อาจจะเกิดจุดที่ปอดขึ้น ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเออมันเริ่มกระจายไปส่วนอื่นแล้วนะ ตรงนี้มันก็จะเช็คได้นะคะ ถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยอาจจะต้อง จ่ายเงินค่าตรวจมะเร็งเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปตรวจเช็คสิทธิสิทธิบัตรค่าค่าตรวจกันเองนะว่าแบบว่าเราอยู่โรงพยาบาลไหนเขตไหนเขาจะต้องเสียค่าตรวจเท่าไหร่นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาชมไลฟ์ขอบคุณที่มาติดตามช่องให้น็อตนะคะ ขอบคุณมากเลยเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วย ท้องแข็งท้องอืดท้องบวมเป็นมะเร็งลำไส้ไหมคะ คุณจอมขวัญ คุณหน่องจอมขวัญนะคะ เอ่อท้องแข็งท้องอืดท้องบวมเนี่ยก็จะต้อง อย่างที่น็อตบอกไปเนาะอาการของมะเร็งเนี่ยมันหนึ่งน้ำหนักลดลงนะคะ อ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะ มีอาการถ่ายเป็นเลือดพวกนี้นะ ถ้าไม่มีอาการเหล่านี้เนี่ยปัจจัยเสี่ยงมันก็จะน้อยนะคะ แต่ว่าทางที่ดีอย่างที่น็อตบอกควรจะเช็ค ทุก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีครั้งนะคะ เพื่อให้เราอ่ะได้แบบสังเกตตัวเองเนาะสังเกตร่างกาย เพราะร่างกายเราเนี่ยมันทำงานแบบซับซ้อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆบางคนที่ไม่มีความรู้แล้วไม่เคยไปตรวจสุขภาพเลยเนี่ยห่างไกลหมอห่างไกลโรงพยาบาลเนี่ยโอกาสที่เราจะรักษาได้ทันท่วงทีเนี่ยมันก็จะมีโอกาส ยากนะคะ โอกาสที่จะ โอกาสที่จะรักษาโรคเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะคะ วันนี้เพื่อนๆทางฟังมาถึงเนื้อหาตรงส่วนนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างกับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกด ไลค์นะคะ กดแชร์ไปให้กับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพเหมือนๆกันนะคะ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยจากมะเร็งทุกชนิดไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะน็อตก็มีเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ